สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ได้เคลือบเซรามิกรถยนต์คืออะไรมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างวิธีเคลือบป้องกันสีรถยนต์นอกจากการเคลือบแก้วยังมีให้ คนรักรถเลือกอีกทางหนึ่งคือการเคลือบเซรามิกเป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่นิยมทำให้รถดูเหมือนใหม่ อยู่ตลอดเวลาและยังช่วยให้ดูแลรักษารถได้ง่ายขึ้นด้วยเคลือบเซรามิกคืออะไร การเคลือบเซรามิกหรือ ceramic coating มีคุณสมบัติแบบ permanent coating คือปกป้องแบบคงทนถาวรด้วยการประสานโครงสร้างแบบตาข่ายคริสตัล Crystal Lattice ระหว่าง SiC ซิลิคอนคาร์ไบด์และชั้นแลกเกอร์ทำให้ออกทีโคเป็นผลิตภัณฑ์เคลือบเซรามิกที่มีการปกป้องสูง และอยู่ติดพื้นผิวคงทนยาวนาน หรือปกป้องสีรถยนต์ได้ประมาณ 1-5 ปีขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษารถยนต์คันนั้นๆ ข้อดีเคลือบเซรามิกรักษาสภาพสีรถเดิม ให้คงความสวยงามที่ยาวนานปกป้องสีรถทำให้เงาและใสอยู่เสมอทนทานกว่าเคลือบแว็กซ์อย่างน้อย 1-7 ปี ลดการจับ ตัวของคราบน้ำน้ำไม่เกาะตัวรถ ช่วยป้องกันรถคุณจากฝนกรดทำให้สีรถดูหมอง ลดการเกิดรอยขนแมวหรือรอยขีดข่วนที่เกิดจากการใช้งานลดการฝังตัวของคราบสกปรกต่างๆ ป้องกันแสง UV ลดการซีดจางหรือหมองและไม่แตกลายงาในระยะยาวจากการจอดรถตากแดด เป็นเวลานานข้อเสียเคลือบเซรามิก ไม่ได้ป้องกันสะเก็ดหิน แต่เป็นการเพิ่มความเงางามของสีรถแต่หากต้องการป้องกันสะเก็ดหินแนะนำให้ติดฟิล์มกันรอยรถยนต์ ไม่สามารถป้องกันรอยขีดข่วนทั้งหมด ได้เป็นแค่การลดการเกิดรอย หรือป้องกันรอยขนแมวเท่านั้น มีราคาค่อนข้างสูง หากซื้อรถยนต์ใหม่จำเป็นต้องเคลือบเซรามิก หรือไม่เคลือบเซรามิกอาจไม่จำเป็นแต่สามารถทำได้เพื่อเสริมเกราะป้องกันให้กับสีรถ ให้สวยงามและแข็งแรงอยู่เสมอแต่หากไม่มีเวลาในการดูแลรักษารถยนต์มากนักการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกก็ถือเป็นตัวช่วยที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ